ตอนนี้ผ่านไป 5 นาทีครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ทรง skinhead จะหล่อเหมือนคีนูรีฟหรือเปล่าไม่รู้ ก่อนกลับไทยครับ ทรงทรมานใจแม่
หลับตาเหมือนข้างหน้า
อืม
ไม่ใช่งานบวชนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องลองทำไม
ก้มหัวปะ เฮ้ย กู เดี๋ยวกูโพสต์อาชีพใหม่มึงป่ะ skinhead เลยหัวละ10 ดอล รับตัดผมตามบ้านพัก เฮ้ย ได้นะเว้ย ถ้าวันหนึ่งมึงได้10หัวมึงก็ได้100แหละไม่ต้องไปทำร้านอาหารไทย เดี๋ยวกูโพสต์ให้รับตัดผมเดี๋ยวกูโพสต์เบอร์มึงไป ทำได้ทรงเดียวนะทรงอื่นไม่ได้ ได้แต่ทรง skinhead พอแล้วอุเทน
พอแล้ว
อัดมากอาย